ครั้งแรกกับโชว์ดาวจรัสฟ้าของคำหล้าลำละคร นักร้องหมอลำฝั่งซ้ายเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนะครับที่มีข่าวมีข้าวนะครับ นักร้องฝั่งซ้ายคำหล้าลำละครนะครับ ถูกจับอยู่เมืองไทยล่าสุดนะครับกลับไปบ้านแล้วพี่น้องครับกลับไปฝั่งซ้าย นะครับผม พร้อมทั้งเปิดแสดงไลฟ์สดนะครับ วันที่ สามสิบ นี่นะพี่น้องนะ อี พี สี่ นะครับ เอิ้นขวัญกลับบ้านเนาะพี่น้องผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของคำหล้าลำละครนะครับ สามารถเข้าไปติดตามเบิ่งได้นะพี่น้องนะ หลังจากที่คำหล้าลำละครนะครับ ได้ปล่อยคลิปเนาะพี่น้องเกี่ยวกับผลงานโชว์ เพลงดาวจรัสฟ้าของพี่ต่ายอรทัยนะครับ มีคนมาแชร์ต่อนะครับ พร้อมด้วยแคปชั่นนะครับ เสียงดีมีเสน่ห์ล้นไปด้วยคุณภาพเพิ่นว่า เอ้าเสียงร้องเสียงล่ำเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปฟังเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ ซึ่งผมก็ได้เอาคอมเมนต์บางคอมเมนต์เนาะ ผมได้เข้าไปเบิ่งคอมเมนต์บางคอมเมนต์เอามาอ่านให้พี่ให้น้องฟังนะครับ ว่ามันเป็นความเพิ่นว่าบ่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราไปติดตามฟังไปติดตามเบิ่งนะครับว่าสิ่งที่เพิ่นพูดสิ่งที่เพิ่นว่าไปเนี่ย มันเป็นความจริงหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะเอ้ามีคนมาคอมเมนต์ไว้แบบนี้ด้วยนะครับ พี่น้องครับคอมเมนต์แรกครับบ่ได้ว่านะฝึกให้มากๆยังต้องฝึกอีกเยอะยังเพียรมากๆเป็นกำลังใจให้ครับ นี่มาให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเสียงบ่ดีฝึกหลายๆอีหลา อีกคอมเมนต์หนึ่งครับ ต้องฝึกหายใจยาวๆนะ เพลงนี้ค่อนข้างร้องยากยากมากๆฝึกอีกนิดจะไปได้ดีจ้าเพิ่นว่านะครับมาให้กำลังใจคำหลาเนาะอีกคอมเมนต์หนึ่งพี่น้องครับร้องดีครับแต่ดนตรีขึ้นเล่นเร็วไปหน่อยเพิ่นว่า อีกคอมเมนต์หนึ่งครับ เพี้ยนทำนองคำร้องคอมเมนต์แบบตรงๆนะครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งพี่น้องครับว่าแม่นร้องคาราโอเกะแถวบ้านข่อยเพิ่นว่า เอาคอมเมนต์สุดท้ายนะครับพี่น้องครับเพิ่นว่านะครับ อย่าฝืนตัวเองล่ะเสียงมันไปบ่ได้จริงๆ เอฟ ซี พูดความจริง ให้ล่ารู้แน่เพิ่นว่านะครับพี่น้องครับเอาว่ากันไปพี่น้องครับไปฟังเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเสียงเพิ่นเป็นจังใดนะครับผู้ใดฟังจบผมถือว่าเก่ง
ฝากเป็นกำลังใจให้ลาลูกหลานคนฟังทรายในเด้อพี่น้องตุ่มเอาโฮมกอดใจเอาลาในเด้อจ้า บ่ได้อยู่ทั้งฟ้า ก็แค่ผู้หญิงธรรมดาบ้านเฮา เส้นทางหมอลำสักนำทางก้าวรับบทเป็นดาวเด่นบนเวที สิเป็นสลัดฟ้า หรือสิลมจำทอละนี้สิมีบ่อนอวันพรุ่งนี้ฝากไว้ที่ศรัทธาแฟน แฟน และขอ ฟังเสียงแน่นๆ ยืนยันว่าแฟนแฟน ยังเหนียวแน่นยังคือเก่า และขอเสียงกรีดยาวยาว อยู่ทรงดาวขึ้นสู่ฟ้า ศรัทธาเจ้า อย่าห่างใจ ฝากสาวหน้าคนนี้ไว้ ในใจอยู่นิรันดร์กาล จากนี้ไปนานแสนนานให้หักชานะ เด้อแฟนเอ่ย ขอบคุณมาได้จากทางพอเตน้ำเด้อ เส้นทางชีวิต ฟ้าลิขิตเอาไว้ ปัญหามากมายหลากหลายที่ต้องเผชิญความหวังอีลา ห่างหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหกละเหินเดินตามความฝันมา ไกล หลายเทื่อห้องให้ท้อใจ ยามมีดราม่า ลอยพันปัญหา ต้องมา หาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อรู้ต นแน่เด้อฝากเป็นแห้งใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทย เมืองนอกแดนไกลกอดใจ ลาแน่ หอยแผล ในใจ บ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญปัญหาเข้ามาหลายแก่